เอาแล้วผมกราบสวัสดีชมทุกๆท่านกันเลยนะครับผมอยู่กับเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะวันนี้ผมจะมาสุ่ม Lucky Block กันนะผมน้อง mod นี้นะว่าจะเป็นยังไงนะผมก็ จะมาสุ่มกันนะอันนี้ผมก็ได้เตรียม Lucky Block ไว้แล้วนะผมก็นี่ครับผม มีลบ116อัน50 16อัน116อันแล้วก็จะมาสู้กับเจ้า Big Golem นะผมว่าจะเป็นยังไงนะผมก็เดี๋ยว สักครู่ครับผมจะใช้คำสั่งที่เรียกว่าตายของไม้ตกนะครับผม ก็ คำสั่งนี้เลยนะครับผม น่าจะใช่ โอเคนะผมน่าจะใช่นะผมก็ข้างนอกมีตัวอันตรายอยู่ผมจะเปิด -100ก่อนละกันแล้วก็50ดีไหม ไอเปิดก่อน100อะเปิดก่อนละกัน โอ้โหเบคอน เอ๊ะ อะไร ไม่ได้อะไรเลย ว่าความเร็วเมาส์มันเร็วมาก นี่ก็ช้าไป โอเคนะผม อุ๊ย เดี๋ยวทำไมเอ้า เดี๋ยว โอ้ดาบแต่ทำไม ภาพ เอา ทำเซตใช่ไหม ทีมผิดไม่ได้ใช้คำสั่ง โอเค กล่องมัน เหลือนะ สักครู่ <laughs> มันเปิดแล้วมันได้อะไรก็ไม่รู้นะ โอ้โหยังไม่ได้คราฟไอ้นั่นเลย โอ้ ต้องคราฟกล่องใหม่อ่ะเอาไว้นี่แล้วกัน โอเคนะผมเดี๋ยวไปเปิดไกลๆนะ ขอหน่อยละกัน ไปไกลๆเลยแล้วกันนะ ก็มาดูกันนะครับ-100ไป เอ้ามันลบของผมไป โอเคไม่เป็นไร โอเค มันลบของผมไปหมดแล้วแต่ไม่เป็นไรนะอันนี้บวก50โอ้ไม่นะ ไม่เป็นไร ทำไมค้าง อ่ะ โอโอ โห โอ้โหลบร้อยลบร้อยของจริง ลบร้อยของจริงลบร้อยของจริง โอ้ เอ้า ไม่ได้ ชม โอ้ท่านผู้ชมดูดิโอ้ ดูลบร้อยมันทำสิ เปิดลบร้อยก่อนนะ โอ้พระเจ้า ทีลงหัวรัวๆเลย โอ้โอ โอ้โอ้ โอ้โน ลบร้อย อีกแล้ว มันลบไอ teleport ผมไปด้วย <laughs> นั่นแหละสภาพลบร้อย เอาอีกแล้ว ผู้ชม แหม ลบร้อยไหม โตนตีมัน Herobrine join the game เอา พิมพ์อะไรมา ฮีโร่ เอ้าของงูหายไปอีกแล้ว What the เบคอนมาอีกแล้ว Wither มา Nether Star นอสตาเอามาทำอะไรเนี่ย อันนี้ slime นี่101ไม่ได้ทำไม่ได้ช่วยอะไรเลยเนี่ย จะสู้ไหวไหมเนี่ย โอ้โหนี่บวก100จริงปะเนี่ย เฮ้ย stick เทพมาโอ้น่าจะ เหนื่อยหน่อย แต่ไม่มีชุด ทวิตเตอร์ตอนนี้ ขออนุญาต ให้ฟูก่อนทีหนึ่งแล้วก็ normal นะ แหลก โอ้โห stick มา2แท่ง สตาร์ อุ้ยโหธนูเทพมา what the นี่ลัก เฮ้ยทำไมหน้าตาแพนด้ามัน คือ โอ้โห โอเค น่าจะ สู้ได้อยู่ มั้ง โอ้ holy shit Lucky Block แบบอะไรก็ไม่รู้ โอ้ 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 โอ้โห อีกแล้ว โอเคนะผมก็ไม่รู้จะผ่านไหมครับผมสำหรับ เจ้าโกเลมตัวนั้นนะครับผมของที่ผมมีอยู่แค่นี้แหละครับ โอ้ ก่อนที่ผมจะไปสู้นะผมก็ขออนุญาตเสก ของก่อนนะก่อนที่จะบวกนะของผมหายมาเลยผมก็จะใช้ของพวกนี้แหละแต่ว่าผมจะเอาแอปเปิล ทอง นะ16ลูกนะครับผมก็แล้วก็ เนื้อมาอีกชุดหนึ่งนะครับผมแล้วก็แค่นี้แหละนะ ก็น่าจะสู้ไหวแล้วนะ ผมไปไหนอะ เดี๋ยวสักครู่นะ บังสิโอ้ โอ้โห โอเคผมเห็นละ ทำไมเวลามันไปเร็วจังเลย อุ้ยเดี๋ยว ผมจะให้มันอยู่ใกล้บ้านเลยนะ โอเคผมไม่รู้จะสู้ไหวไหมครับผม มา อุ้ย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  ทำไมตีไม่เข้าเลยอะ หรือว่าอ๋อเลยแล้วทำไมตีไม่เข้า แล้วทำไมตีไม่เข้า มันลืมเคยเจอไปแล้วรอบหนึ่งตอนที่ ไอ้นี่นะมันต้องไปไอ้นี่นะเนี่ยต้องอยู่ตรงนี้ ได้แล้วรอบเนี้ย ชัวร์ ทำไมตีไม่เข้าเลย ฮะ ต้องรอให้มันรวมร่างก่อนเหรอ น่าจะใช่นะท่านผู้ชม เฮ้ย ทำไมตีไม่ได้ มาดิ หรือว่าเป็นขวานก็เลยตีไม่ได้ สภาพ ทำไมตีไม่ได้ ดูดิ What the ตีไม่ได้ ไอ้ดาบตีไม่ได้ อ้าว เอ้า ตีได้แล้วเหรอ อ๋อ มันมีแบบช่วงที่ตีเนี่ย อุ้ย เลยไงเนี่ย เนี่ย อ๋อ โอเค มา โอเคครับ มาครับผม โอ้ย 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 โอเค โอเค ผมเข้าใจละ ต้องรอให้ร่างเต็ม แล้วก็ โอ้ สลาม โอเคครับผม ตายไปที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับโกเลม ก็ นะ โกเลมตายไปที่เรียบร้อยแล้วนะผม ก็นั่นแหละครับ ค่อนข้างที่จะ โอ้โห พอฆ่าได้แล้วก็จะแก้โกเลมนะครับผม โอเคนะผม ก็ฆ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วผม สำหรับ Lucky Block อะไรก็ไม่รู้นะครับผม ตัวอะไร ตกใจ นะ ก็โอเคนะผม ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับ Lucky Block อะไรก็ไม่รู้นะผม ที่ทำให้ของผมหายไปเลย แล้วก็ สู้ยากมากครับ ตัวเมื่อกี้ครับ ก็ อุ๊ย โอ้ โอ้ ตีแรงเหมือนกันนะ โอเคแล้วไว้เจอกันใหม่ใน part หน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับผม part ต่อไปผมจะเอา Lucky Block ของยูทูบเบอร์มานะครับผม โอเคนะผมไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ